สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะฉีด น้ำหมักนะคะ เพื่อป้องกันแมลงนะคะ กับถั่วนะคะ เราก็จะฉีดแบบนี้นะคะ เผื่อมีตัวแมลงตัว เพลี้ยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ นี่ค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น น้ำหมักนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำหมัก ใบสะเดา ใบน้อยหน่า หางไหล ต้นสับเสือ นี่ค่ะ น้ำสีสดสดสีแดงแดงสดสดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปฉีดพ่นมะเขือกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำจะได้สีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องพ่นยาฉีดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองนะคะใช้กระชอนนะคะกระชอนที่เคย คั้นมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็เขาบุบบิบบูบีนะคะแล้วก็เลย นี่ค่ะเอามากรองนะคะ ใส่เยอะๆก็จะไหม้ ใบพืชที่เราฉีดถ้าเป็นผักกาด ก็จะไหม้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะกรองออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีตะกอนขาวๆอยู่บ้างนะคะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดูถังนี้มั่งนะคะถังนี้ก็คือเป็น ลำหมักนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดแป๊บ อันนี้ก็เป็นลำหมักนะคะ นี่ค่ะ ใสแจ๋วแหววนะคะ อันนี้ใส่ไม่มากนะคะใส่มากไม่ได้เดี๋ยวใบไหม้นะคะ แต่ถ้าใส่ราดรสไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เป็น ลำหมักนะคะ แต่น้องหมานี่ชอบมากเลย นี่ค่ะ เราก็ จะเอามาใส่ ในถังเราเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ยังมีฮอร์โมนไข่อีกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น โนไข่หมักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ว้าว เกิดการตันนะคะ แป๊บหนึ่ง อันนี้เราจะต้องคนนะคะ เพราะว่า เป็น ที่เป็นใยขาวๆเป็นฝ้าขาวๆนะคะ คือเป็น ตัวจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อราดีนะคะ ก็จะติดอยู่กับกรองนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้อง คอยคนนะคะ ให้ตัว นั้นไม่อุดกับตัวกรองนะคะ เพราะว่าในเครื่องนี้จะมี ตัวกรองอีกชั้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ของบ้านไร่วังพยอมไม่เหม็นนะคะ น้ำหมักจะไม่เหม็นนะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมหวานๆจากโมลาดหรือว่ากากน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ใส่3ชนิดนะคะ คือน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลง แล้วก็ เป็นฮอร์โมน ที่หมักจาก รำข้าวนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ แต่นมหมักหรือว่าจานด่วนของบ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หมดแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำใหม่นะคะ ยังไม่ได้เข้าไปในฟาร์ม ยังไม่ได้ไปซื้อนมนะคะ ปกติเราจะต้องเข้าไปซื้อนมในฟาร์มนะคะ คือเป็นนมวัวสดๆเลยนะคะ ออกจากเต้าเลยนะคะ ก็จะได้ ปริมาณที่แท้ ไม่ผสมอะไรเลยนะคะ อย่างที่เราซื้อกันตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็จะมีการผสมนะคะ ผสมน้ำสมนั่นสมนี่นะคะ แต่ถ้าเราได้มาจาก ฟาร์มนี้เราจะไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ นอกจากเป็นนมสดแท้ๆนะคะ พืชจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็โตไวนะคะ ยิ่งเป็นผักกินใบยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฉีดมะเขือกันนะคะ นี่ค่ะ กันพืชกันแมลงกันมดกัน ผีเสื้อกันหนอนนะคะ กันเพลี้ยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดใช้ได้หมดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จ ฉีดพ่นเสร็จหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ